สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเจอกับน้องปริมตะลุยโจทย์ Day 35 นะคะ มาดูโจทย์กันเลย เขาบอกว่าจากรูป ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมอันนี้เลยค่ะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ABCD แสดงว่าเราก็จะได้ว่าด้านนี้เนี่ยขนานกันด้าน CD ขนานกับด้าน AB แล้วก็ด้าน AD ขนานกับด้าน CB นะคะ และเขาบอกว่าเส้นทแยงมุม AC เนี่ย AC ตรงนี้นะคะ ตัดกับ BD ที่จุด O แล้วก็จุด X และจุด Y เป็นจุดกึ่งกลางของเส้นตรง BO และ CO ตามลำดับ ก็เป็นจุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเท่ากัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเท่ากันประมาณนี้เลย แล้วก็เขาบอกว่าถ้ารูปสี่เหลี่ยม BCYX นะคะ BCYX ก็คือรูปนี้มีพื้นที่ 9 ตารางหน่วย ให้เราหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ADY นะคะ ก็คือรูปนี้นั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูกันที่รูปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะวาดรูปออกมาใหม่เนาะมาดูกันที่รูป BCO ค่ะ BCO แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุด Y กับจุด X นะคะ ตรงนี้เนี่ยมี YO เท่ากับ CY นะคะ แล้วก็ OX เนี่ยเท่ากับ XB จากนั้นนะคะ เราก็จะแบ่งรูปค่ะ สังเกตว่าถ้าแบ่งลาก YB เพิ่มนะคะ เราก็จะได้ว่าพื้นที่ของ OYB เนี่ย ให้ Y เป็น Y ใหญ่เนาะ OYB ก็จะมีพื้นที่เท่ากับพื้นที่ของ CYB ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีจุดยอดร่วมกัน แล้วก็มีพื้นที่ฐาน มีความยาวฐานเนี่ยเท่ากันนะคะทำให้มีพื้นที่เท่ากันนั่นเอง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ พอเราแบ่งรูปมาอีกเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราลากเส้นนี้นะคะ ลากจากจุด y ลงมาแบ่งครึ่งตรงนี้ สมมุติว่าแบ่งประมาณนี้นะคะ โอเค เราก็จะได้ว่าถ้ามันแบ่งครึ่งเนี่ย พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะ รูปสี่เหลี่ยมนี้Y OYB เนี่ย พอแบ่งแล้วนะคะ ก็จะได้ว่า O สามเหลี่ยม OXY นะคะ OXY มันจะแบ่งเป็น2รูปนี้นะคะ จะมีพื้นที่เท่ากันเหมือนกันเลย เพราะว่า มีความยาวฐานเท่ากันนะคะ แล้วก็มีจุดยอดร่วมกันคือจุด Y นั่นเองค่ะ ว่า OXY นะคะ มีพื้นที่เท่ากับ BXY นั่นเองค่ะ เพราะว่ามีความยาวฐานเหมือนกัน แล้วก็มีจุดยอดร่วมกันนะคะ ต่อไปอีกอันนึงก็เหมือนกันเลย พื้นที่ของอันนี้เราจะกำหนดจุดให้เป็นจุด Z ก็แล้วกันนะคะ ก็จะได้ว่าพื้นที่ BYZ เนี่ยก็จะมีพื้นที่เท่ากับ พื้นที่ของ CYZ นั่นเองค่ะ CYZ นะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนเพิ่มไปว่า อันนี้เนี่ย OYB กับ CYB เนี่ยมันเกิดจากรูป BOC นะคะ BOC แบ่งกัน แล้วก็ แบบนี้ก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ส่วนรูปนี้เนี่ย OXY กับ YXB นะคะ ก็เกิดจากรูป BOY แบ่งเป็น2ส่วนเท่ากันนั่นเองนะคะ โอเค อีกรูปหนึ่งก็จะเป็น รูป CBY BCY นั่นเองค่ะ BCY จะแบ่งเป็น2รูปเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้นะคะ มีพื้นที่เท่ากันเนี่ย แล้วมันแบ่งครึ่งนะคะ แสดงว่าเราก็จะได้ว่าทั้ง4รูปนี้เนี่ย ทั้ง4รูปนี้นะคะ ก็จะต้องมีพื้นที่เท่ากันเหมือนกันนะคะ สมมติว่าให้พื้นที่นี้เนี่ยเป็น n ก็แล้วกัน พื้นที่นี้ก็ต้องเป็น n n n หมดเลยนะคะ แล้วเขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยม BCYX เนี่ยมีพื้นที่เป็น9ตารางหน่วย ซึ่งมันก็คือพื้นที่นี้เลยค่ะ มีค่าเป็น 3n นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ว่า 3n เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ 9 นั่นเองนะคะ ดังนั้น n เดียวเนี่ยจะเท่ากับ3ค่ะ เราก็จะได้ว่าพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น3นะคะ เพราะมีค่าเป็น n จากนั้นเนี่ย รูปนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ COD มาดูที่รูป COD ต่อ เพราะว่าเราจะต้องหาส่วนตรงนี้นะคะ โอเค ก็จะได้ว่า สามเหลี่ยม COD จะมีพื้นที่เป็น มันจะแบ่งครึ่งฐาน มีความยาวฐานเหมือนกัน แล้วก็มีจุดยอดร่วมกันคือจุด D นะคะ แสดงว่าพื้นที่เนี่ยก็จะเป็น 12 หารด้วย 2 เท่ากับ 6 ตารางหน่วยค่ะ โอเค ซึ่งถ้าถามว่า 12 มาจากไหนเนี่ย สังเกตเห็นว่าพื้นที่ BOC เนี่ยนะคะ ที่เราหามาเนี่ย มันจะมีพื้นที่เป็น 12 ตารางหน่วย ซึ่งรูปนี้เนี่ยนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ถ้าลากเส้น ทแยงมุมตัดกันเนี่ย มันก็จะแบ่งเป็นพื้นที่ 4 ส่วนที่เท่ากันนั่นเองนะคะ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะได้เป็น 6 ตารางหน่วย ส่วนตรงนี้เรารู้แล้วนะคะว่า AOD เนี่ยเรารู้แล้วว่ามันเป็น 12 เท่ากันนะคะ 12 ตารางหน่วย เพราะฉะนั้นพื้นที่นะคะก็จะรวมกันได้ทั้งหมด เป็น 18 ตารางหน่วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 18 ตารางหน่วยนะคะ โอเคค่ะ ความรู้ของข้อนี้นะคะ ก็คือเราจะต้องใช้ความรู้ของสามเหลี่ยมที่มีจุดยอดร่วมกันนะคะ แล้วก็มีความยาวฐานเท่ากันเนี่ย มันจะมีพื้นที่ที่เท่ากันนั่นเองเนาะ โอเคค่ะ